ครม.เคาะ ตั้งหมอมิ้ง เป็นเลขานายกรัฐมนตรี หลังคัมแบ็กในรอบ 17 ปี ล่าสุดครม.มีมติเห็นชอบแต่งตั้งหมอมิ้ง นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริยเดช เป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี หลังกลับมาครั้งแรกในรอบ 17 ปี นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริยเดช หรือหมอมิ้ง เป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี โดยผ่านการแต่งตั้งเห็นชอบโดยครม.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่เลขาในส่วนอื่นก็จะมีเท่าที่จำเป็น ประกอบกับมีข้าราชการพร้อมทำงานร่วมกัน เพราะเป็นรัฐบาลของประชาชน ส่วนการแบ่งงานรองนายกวันนี้ยังไม่มีการแบ่ง ด้านวาสนานาน่วมเผยเศรษฐาทักษิณคล้ายกัน หมอมิ้งนั่งเก้าอี้เลขานายกอีกครั้งในรอบ 17 ปี หลังเคยนั่งยุคนายกทักษิณชินวัตรก่อนถูกรัฐประหาร 2549 ล่าสุดนายกเศรษฐาลงนามแต่งตั้งนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริยเดช เป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี หลังนำครม.เข้าถวายสัตย์แล้ว เจ้าตัวชี้แม้ไม่ควรกลับเข้ามาทำงาน แต่ถ้าเป็นอะไรที่มีคุณกับบ้านเมือง และเคยตั้งปณิธานไว้ หากอะไรที่เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองก็พร้อมจะทำ เผยเศรษฐาทักษิณทำงานเร็วและเยอะคล้ายกัน นายแพทย์พรหมินทร์เคยเป็นเลขาธิการนายกมาแล้ว และเป็นภารกิจเพิ่มเติมจากเดิมหรือไม่ นายแพทย์พรหมินทร์กล่าวว่าเคยมีประสบการณ์เดิม แต่สิ่งสำคัญคือภารกิจใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมีปัญหามากมาย และเราจะรีบทำงานอย่างรวดเร็ว กลับมาทำงานในรอบ 17 ปี จริงๆอายุก็มากแล้ว ไม่ควรกลับเข้ามาทำงาน แต่ถ้าอะไรที่เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองและเคยตั้งปณิธานไว้ หากอะไรที่เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองก็พร้อมจะทำ รอบนี้มีเหตุผลหรือความจำเป็นอะไรที่กลับมาเป็นเลขาธิการนายกอีกครั้ง นายแพทย์พรหมินทร์กล่าวว่าเป็นการเชื่อมเอาเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับนโยบายและที่เชื่อมกับความสัมพันธ์นายกคนใหม่ และมีกลไกหน่วยงานต่างๆที่ตนจะช่วยนายกได้ และท่านก็อยากให้เราเข้ามาช่วย ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ได้ทำงานให้กับประเทศชาติ นายเศรษฐาทวีสินนายกจะทำงานแตกต่างจากนายกที่ผ่านมาอย่างไร นายแพทย์พรหมินทร์กล่าวว่าเราคิดถึงประชาชนก่อน และความคิดตนกับนายกก็ใกล้เคียงกัน ซึ่งเราเข้าใจในภาคเอกชนและธุรกิจ เข้าใจในภาครัฐภาคประชาชน และเมื่อผนวกเข้าด้วยกัน ก็เชื่อว่าจะแก้ปัญหาของประเทศด้วยกัน เมื่อถามว่านายแพทย์พรหมินทร์เคยทำงานร่วมกับนายทักษิณชินวัตร อดีตนายก คิดว่าการทำงานจะแตกต่างกับนายเศรษฐาหรือไม่ นายแพทย์พรหมินทร์กล่าวว่า โอ้โห คล้ายกันเลยครับ ทำงานเร็ว ทำงานเยอะ ผมนี่กลัวจะทำงานไม่ทันท่าน นายแพทย์พรหมินทร์กล่าวเมื่อถามว่ามีความกังวลหรือไม่ในการทำงานครั้งนี้ นายแพทย์พรหมินทร์กล่าวว่า กังวลจะทำงานให้กับประชาชนได้ไม่เต็มที่ แต่เชื่อว่าด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของรัฐบาลชุดนี้ จะทำงานให้เต็มที่สมความปรารถนา